อันนี้ต้มยำขาหมูครับพี่น้องมา มีผักนี่ใบม่อนครับพี่น้อง ใส่ลงไปใบม่อน ใส่ลงไป นี่ เอา ใบม่อน ใบมะขามอ่อน แล้วก็ ผัก อย่างนี้ก็ว่า กะเพราครับพี่น้อง ผักกะเพรา แล้วก็ผักแพรวครับพี่น้อง นี่ แพรวงามๆเลยกะเพรา ไปก็ดีนี่ ใบม่อนลงไปสมบ่ว่าอันนี้มัน นี่ ตีนหมูครับพี่น้องขาหมูครับพี่น้อง ใบขามอ่อนลงอีกนี่ยานผสมไป ใบกะเพราลงไปพี่น้อง ผักแพรวลงไป เสียงเครื่องบินนี่ลงได้ลงดีเนาะ มา ผักแพรวลง เอาไปแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้อง บ่ได้ซิมจักสมจักบ่สม